สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะทั้งยังเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ในกลุ่มลูกศิษย์ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าด้วยค่ะ
นะ
วันนี้
วันนี้เราอยู่
สลับข้างกันด้วย
แปลกที่แปลกตานะก็ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แอบมาเซ็นทรัลอีสต์วิว
เขาเรียกว่าอะไรนะ สมัยนี้นะบอกแล้วเทคโนโลยีทุกอย่างผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ
อยู่ นี่
ในยุค9เนี่ยนะอะไรอะไรมันก็จะเร็วไปหมด
ดู
เทคโนโลยีที่เคยว่าช้าสมัยก่อนนะเรากว่าจะเป็นโทรศัพท์ จากโทรเลขมาโทรศัพท์ ระยะเวลา
เด็กรุ่นใหม่นี่เขาไม่เคยเห็น
อะโทรศัพท์ที่เป็นกระดูกหมาเหรอ
ไอ้กระดูกหมานี่สมัยก่อนจีบกันต้องเขียนจดหมาย
ที่เรา
เอาแป้งใส่
ไม่ เอาแป้งใส่เพื่อ
เอาให้มันหอมเลย แล้วก็ปิดจดหมายแล้วส่งจดหมายไป
<laughs> เดี๋ยว กระดาษหอมก็มีเปล่า
มันไม่มีเมื่อก่อนมันก็แพงไง
เอ้ยกระดาษหอมนี่อัปเดตเอ้ยสมัยก่อนเนี่ยนะมันจะมีไอ้นั่นนะป๋าร้านรู้จักไหมตองห้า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 ที่ขายเครื่องเขียนนะแล้วกระดาษเนี่ยโอ้ถ้ากระดาษหอมนี่แพงมาก้
อันนั นรุ่นใหม่แล้ว
รุ่นใหม่แล้วเหรอ
รุ่นโบราณนี่ต้องฉีกสมุดนะแล้วก็ติดแตบ
<laughs> ฉีกสมุดติดสแตมป์แล้วคืออย่างนี้เราดูวิวัฒนาการนะคะ
นั่นแหละ หรือโอ้โห
เราบอกแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเร็วขึ้นนะยิ่งพอเป็นยุคของธาตุไฟนะทุกอย่างยิ่งเร็วหนักขึ้นอีกอ่ะดูจากกว่าจะจากโทรเลขมาเป็นโทรศัพท์ กว่าจากโทรศัพท์ที่เป็นหมุนแกลกแกลกแกลกเนี่ยนะแล้วเมื่อก่อนจะโทรไปต่างประเทศเนี่ยจะต้องโทรเข้าศูนย์
ใช่ ต้องมีโอเปอเรเตอร์ใช่
ใช่ไหม แล้วโทรไปทางนู้นรับไม่รับก่อนนะแล้วเก็บเงินทางไหนอีกนะนั่นแหละ
ก็ป๋าไปเรียนเชียงใหม่อ่ะ
จากโทรศัพท์กว่าจะมีโทรศัพท์มือถือ อ่า
พ่อเขียนจดหมายมาอบรมอ่ะ
ค่ะยังไงคะ
กว่าจะได้เนี่ยอาทิตย์หนึ่งเรื่องมันเลยไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว
เดี๋ยวนี้จิ้มปุ๊บเห็นหน้าเลยคุยได้เลยเนี่ยมันก็
เออ คิดดูดิว่า ระยะเวลากว่าจะพัฒนามาเป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องแรก
นะ
ใช่ไหมสมัยก่อนนะ
ก็แพงนะแพงเป็นแสนหลายแสน
โนเกีย อะไรที่แบบตอนนั้นสไลด์ได้พิมพ์ได้โอ้โหสุดยอด
ซื้ อมาก็แพงแล้วไม่รู้จะคุยกับใคร <laughs> เพราะว่าเพื่อนไม่มี ไม่เข้าใจเหมือนกันเลยซื้อมาถือใช้ก็ใช้ไม่ได้นะ
โอ้ สมัยนี้สมาร์ทโฟนถูกสุด
เนี่ยนะอ้าว เทคโนโลยีไวขึ้น
ไวขึ้นมากๆจะช้าลงเหรอ
แต่คนน่ะ
ยังไงไปไม่ทัน
ใจ ใจร้อนขึ้น
อ๋อ
พอเราเร็วมากโดนสิ่งเร้ามากๆเนี่ยมันทำให้ความ เรารอไม่เป็น
ค่ะค่ะใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้เรา อะไรเราก็จะเอาให้มัน
คือแค่จะแค่สัญญาณนะ หมุนนิดเดียวนะโอ้โหใจจะขาด
นะโทรศัพท์เหมือนป๋า
หมุนนิดเดียวบอกเฮ้ยสัญญาณไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแหม
เหมือนป๋าแบบพอ
โหลดภาพไม่ขึ้น
เน็ตหมดอย่างเงี้ย
อ่ะ
หงุดหงิด
ใจจะขาดแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาบอกไงเขาถึงบอกว่าเราอะไปไว แต่ใจเราอะมันไวกว่าเราก็ไม่พอใจในสิ่งที่มันมีรอไม่เป็น
อ่า อ่า ค่ะ อืม
อดทนไม่ได้ หรือเหมือนเขาบอกว่าเรามีเครื่องทำให้เย็นไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศเป็นแอร์ในรถยนต์ มีเพียบหมดเลยอยู่ไหนก็เย็นสบายได้
ค่ะแต่คนร้อนขึ้น
แต่ใจเราร้อนขึ้นเราเย็นไม่ได้
อืม
มันไม่เหมือนกับคนสมัยเมื่อก่อนแบบมีเวลาเขาก็นั่งชิลๆทำก็บอกว่ามนุษย์โบราณน่ะวันหนึ่งทำงาน3
ใช่
ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเนี่ยถือว่าเยอะสุดละ
อ่า
หลังจากนั้นก็ลื่นเริง
ที่เหลือพักผ่อนเหรอ
มันถึง มีเทศกาลทุกเดือนเนี่ย
ไม่
ไม่รู้ทำอะไรไง
ไม่ใช่
จริงๆจริงๆมันเป็นมันไอ
ไม่ป้าไม่ใช่คำว่าเทศกาลทุกเดือนนี่นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าเป็นเทศกาลงานบุญที่มันมาตั้งแต่ไหนๆเนี่ยนะ
อืม เออ
มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าความรู้สึกที่จะขอบคุณกับสิ่งที่ได้มา
อ่า
ความรู้สึกขอบคุณในธรรมชาติในสังคมในอะไรก็ตามมันเป็นการแสดงความขอบคุณให้แก่ความระลึกถึงบุญคุณจากสิ่งต่างๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตรงนั้น
อ่า ก็ถูก
มันไม่ใช่เกิดขึ้นว่ามีเวลาว่างขนาดนั้นแต่สังเกตว่าคนจะมีเวลาว่างในการประดิษฐ์และทำสิ่งต่างๆด้วยมือตนเองแล้วเอาไปในงานนั้นๆไง
มัน เออเยอะ ถูกไง
แล้วมันถึงมีแบบว่างานฝีมือมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ร่องรอยความทรงจำของความร่วมมือกันของคนในชุมชนน่ะออกมาเยอะไง
เออนั่นแหละ ก็เดี๋ยวนี้มันก็เลยเนี่ยทำให้ลำบาก
แต่สมัยนี้ทุกอย่างก็สำเร็จรูปไปหมด
นะ เอานี่ก็นอกลู่นอกเรื่องมาหน่อยละ
ค่ะ
ก็วันนี้บดีและทีมงานได้หยุดงานนะครับเราก็เลยมาไม่ได้มาชิลหรอกไปเยี่ยมท่านอาจารย์กลับมาแล้ว
คือ ค่ะ
ไว้พูดถึงเรื่องความเร็วเพราะว่าเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยเครื่องเก่ามันใช้ไม่ได้แล้วมันต้องมาอัปเดต
มาอัปเดตมาอัปเดต ไม่แล้วก็หาเนอะเนอะนะ
แล้วมันก็อัปเดตไม่ได้ไง
เออมันก็อัปเดตไม่ได้เพราะว่า
เออ
iOS มันไปไวกว่านั้นละ
มันโบราณไปแล้วเออฮาร์ดแวร์มันรับไม่ได้แล้วเออก็ต้องไปเสียตังค์ซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ไปไกลกว่านั้นแล้วฮาร์ดแวร์ไม่รองรับซอฟต์แวร์ อ่า นั่นไงอืม
อ่ะ ปรากฏว่าวันนี้มีโอกาสไปเยี่ยมท่านอาจารย์ที่โรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ อืม
ท่านอาจารย์ก็หน้าตาสดชื่นขึ้นนะแต่ว่า มันก็ผิดคาดนะเพราะว่าท่านอาจารย์อยู่โรงพยาบาลตั้งแต่ โอ้โห
ตั้งแต่ไหว้ครูก่อนไหว้ครู
เออก่อนไม่ครูตั้งแต่ 12อ่ะเออ
สักประมาณวันที่ 12ใช่ไหม12ค่ะ
12จนถึงวันนี้23แล้ว11วันแล้วอ่ะ
ก็ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ทั้งมาสอบถามแล้วก็ส่งกำลังใจมานะคะเราก็เข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วงแหละอืม
นะ เออที่มีถึงอ่ะ อ่า ใช่แต่ที่อยู่เนี่ยไม่ได้เพราะอาการหนักถึงต้องอยู่นะเพราะหมอไม่ให้ออก
ค่ะ คือหมออยากจะเช็คให้ละเอียดว่าเป็นอะไรตรงไหน
ว่า มัน เหมือนอย่างที่บอกว่า
ที่
มาไหว้ครูไม่ได้เนี่ยเพราะว่า
ใช่ หมอไม่หมอบอกว่า
มัน
ยังไม่ให้ออก
ใช่มันติดปัญหาอยู่ที่ว่าอาการท่านอาจารย์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเพียงแต่ว่าหมอเขาอยากรออย่างเช่น5
อืม
วันแรกเนี่ยเขาต้องการให้ยาฆ่าเชื้อให้ครบ ทีนี้อาการไข้เนี่ยมันก็สวิงเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีหมอเขาก็เลยจับทางไม่ถูกว่ามันเกิดจากอะไร เห็นเขากลัวว่าเพราะว่า
คือหมอคาดว่าจะติดเชื้อแต่ว่าเชื้ออะไรไม่รู้
หนึ่ง เพราะอาจารย์ นะไม่มีภูมิต้านทานอาจารย์ใช้ยากดภูมิอยู่
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสสมมุติถ้ามันติดเชื้อเนี่ยมันก็จะรุนแรงกว่าคนปกติ
อืม อื
แล้วอย่างเช่นปัจจุบันนะอย่างที่เรารู้กันอยู่นะเชื้อวัณโรคมันมีอยู่ในอากาศ
ม ใช่ใช่ใช่
เรามีภูมิต้านทานเราไม่ค่อยเป็นไรแต่คนที่ไม่มีภูมิต้านทานเนี่ย พอมันเข้าไปนิดนึงมันเข้าไปอยู่ที่ปอดแล้วนะอันเนี้ยเขาก็กังวลเพราะว่ามันใกล้เคียงกันนะอาการที่มันจะ
อืม
มี ปอดอักเสบอะไรพวกนี้มันก็มีผลทีนี้เขาก็อยากดูให้แน่ใจ
อืม เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นไข้เนี่ยแสดงว่าร่างกายเนี่ยข้างในมีการอักเสบแต่อักเสบที่ไหนไม่รู้
ที่ไหนไม่รู้
อืม
ทีนี้เขาจะตรวจได้หรือว่าจะรู้ว่าปอดมันมีเชื้อไม่มีเชื้อเนี่ยมันต้องมีเสมหะ
อ๋อไม่มีอีกอ้าว
แต่อาจารย์นะไม่มีเสมหะ <laughs> เราต้องรอให้อาจารย์มีเสมหะแล้วถึงจะได้เอาไปเพาะเชื้อ
อื
ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีเสมหะ
ม อืม
<laughs> เมื่อวานก็เลยไป
ยังไงล่ะเนี่ย
สแกนใช้ TC สแกนแล้วก็เนื่องจากว่าพอสแกนเนี่ยไม่ได้พัก แล้วก็ต้องกินต้องเห
ดื่มน้ำดื่มน้ำเยอะค่ะ
มือนกินฉีดสีเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยก็ต้อง
ดื่มน้ำไล่ออกไป
ทำให้ ขับล้างสารพิษก็เลยทำให้เพลีย วันนี้ก็เลยไม่ ได้ทำงาน
ค่ะ
นี้ก็แจ้งให้ทุกคนทราบแต่ว่าก็ดีนะมันก็มี
อืม
เลขาหลวงตาม้าเนี่ยนะครับตุ๊ไผ่เนี่ยเขาก็ส่งข้อความมาถึงป๋าผ่านทาง
ค่ะ ค่ะ
หลวงตาก็ฝากมาว่า อยากจะให้ท่านอาจารย์เนี่ยสุขภาพแข็งแรงไวๆหายไวๆออกจากโรงพยาบาลไวๆก็อยากจะให้พวกเราลูกศิษย์ช่วยกันสวด
ลูกศิษย์ทุกคน
ทุกคนเลยทั่วโลกเนี่ยนะ
อ่า
สวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ
สวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ
พร้อมกันกับหลวงตา
ทุกวัน
ตอนเวลา สองทุ่มครึ่ง
ค่ะ
บางคนอาจจะได้ไม่ทุกวันแหละแต่ว่าเราเยอะๆช่วยกัน
คือ เอาเป็นว่าใครได้วันไหน สองทุ่มครึ่ง นะคะเตรียมตัวสวดพร้อมกับหลวงตาแล้วหลังจากนั้นก็กรวดน้ำ
มันจะมีกำลังมากที่สุด แล้ว
อุทิศบุญกุศลเพ่งเราเพ่งก่อน
เรา ต้องน้อมกำลังก่อนแล้วคือเราต้องอธิษฐานว่าขอให้กุศลบุญเนี้ย
ค่ะ
ขอให้พลังเนี้ยรวบรวมไปอาการเจ็บป่วย
ไปส่งไปถึงท่านอาจารย์
ของท่านอาจารย์ให้ท่านอาจารย์แข็งแรงนะ ก็ตับท่านอาจารย์ก็แข็งแรงนะตอนนี้ตับอาจารย์ก็ดีนะไม่ได้ตับไม่ดีนะ
เจ็บตรงไหนหาย อ๋อคือตับไตดีหมด
แต่ว่า ดีหมดดีหมดตับไตดีหมดนะครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้เชื้อมันมีอาการผิดปกติซึ่งหมอหาไม่เจอเอางี้ละกัน
ยังไม่หาไม่เจอเขาก็ต้องพยายามเซอร์เวย์จนกว่าจะเจอนั่นแหละว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเพ่งกระแสนะคะให้เราคิดถึงท่านอาจารย์ไว้
ขอให้ท่านอาจารย์สุขภาพแข็งแรง
แล้วเราก็เพ่ง กระแสว่า ให้ท่านอาจารย์
หายไวๆ
ฟื้นฟูทั้งหมดอะไรแบบนี้
แล้วก็มีโอกาสก็กรวดน้ำตามวิธีของท่านอาจารย์ไพศาลนะ
เดี๋ยว คุณตาโตจะโพสต์ไว้ให้ในเฟซในเพจนะคะ
ช่วยกันอุทิศบุญให้ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็จะได้แข็งแรงแล้วก็หายไวๆ
ค่ะ ทุกคนก็สามารถที่จะถ้าเกิดว่า รู้สึกเหงาไม่อยากสวดคนเดียวนะคะเข้าไปเพจวัดถ้ำเมืองนะนะคะ
อืม อืม เขามีเพจแล้ว search เลยก็ได้นะจริงๆไม่ต้องเป็นลิงก์ก็ได้นะเหมือนป๋าทุกวันป๋าก็จะเข้า
แล้วหลังจากนั้นก็ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
YouTube ปุ๊บ
ค่ะ
ป๋าก็จะกด สวดมนต์หลวงตาไลฟ์เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยว่าเราก็เข้าไปได้เลย
อืมค่ะ อ๋อค่ะเข้าช่อง YouTube ได้นะคะ
YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าจะ
หลวงตาถ่ายทอดทั่วโลกเหมือนกันนะคะ
ตัวโลกเหมือนกันใช่ก็
เราก็สวดพร้อมกันแล้วก็
พร้อมกัน
หลวงตาก็บอกแล้วว่า เวลาลิงก์กับหลวงตาแล้วแล้วก็หลวงตาเคยไปสวดที่บ้านภูเขาแล้วเนี่ย
แล้วก็
พลังย่อมมากขึ้น
หลวงตาก็ครอบวิมานให้ท่านอาจารย์แล้วก็จะยิ่ง
ใช่ นะคะ
พลังก็จะยิ่งส่งไปให้อาจารย์
ก็ยิ่งจะสามารถฟื้นฟูได้ดีมากขึ้นนะเราลูกศิษย์นะคะช่วยส่งกำลังใจให้ท่านอาจารย์ด้วยการสวดมนต์
นะ ช่วยกัน คนละไม้คนละมือ
สองทุ่มครึ่ง นะคะ
นะครับ
บทคาถามหาจักรพรรดินะคะใช่
ทำได้ทุกวันดีแต่ว่าถ้าบางวันติดธุระปะบางอย่างเงี้ยเหมือนป๋าก็สวดตอนเช้าเพราะว่ากลางคืนบางทีเรามีธุระเราก็ไม่ได้นั่น
ก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็แต่ถ้าวันไหนว่างก็สวด สองทุ่มครึ่ง ก็สวดหนึ่ง
ชวนเชิญทุกท่านนะคะชวนเชิญทุกท่านนะคะ
นะ อ้าวทีนี้ป๋าไปเยี่ยมอาจารย์เนี่ยไม่ได้ห่วงตัวเองนะ
ค่ะ
ก็คุยถึงเรื่องลูกศิษย์ต่อ
อ๋อ
ว่าไปตรวจบ้านนู้นมาเป็นยังไงบ้านนี้มาเป็นยังไงสั่งงานใครไว้สั่งอะไรใครไว้
อ่าอ่าค่ะค่ะ
ก็ยังเป็นห่วงพวกเราอยู่นะ
ไปอัปเดตสถานการณ์
แต่ทุกคนเขาก็ชอบให้ป๋าไปเพราะว่าเวลาคุยกับป๋าเรื่องลูกศิษย์เรื่องงาน
สดชื่น
ก็จะดีขึ้นก็จะลืมว่าตัวเองเจ็บ
อ๋อ
ก็จะมีความสุขในการที่คุยแต่ก็ยังฝากความเป็นห่วงถึงพวกเรานะอาจารย์ก็บอกมาว่าคนที่อาจารย์เตือนเป็นพิเศษเนี่ยที่คุยกับอาจารย์แล้วเนี่ย
อืม
อาจารย์เป็นเตือนไว้ให้ทำอะไรเนี่ยก็
ค่ะ อืม
ถ้าทำได้ก็อยากให้ทำ อย่ารอนะครับเพราะว่าที่รอที่มันเสียเวลาไปเนี่ยมันเกิดจากเราอย่างที่ป๋าบอกว่าเหมือนโมเมนตัมอ่ะตอนนี้โมเมนตัมมันกำลังแกว่งแรงใช่ไหม
อืม อืม
เราเพิ่มแรงผลักนิดนึงมันก็จะยิ่งไปไกลกว่าถ้ารอให้มันหยุดแล้วมันต้องไปเข็นเนี่ยมันใช้เวลานานแล้วมันก็ยากกว่านะครับเพราะฉะนั้นใครที่ท่านอาจารย์สั่งงานอะไรไว้ให้ไปทำอะไรรับปากอาจารย์ไว้เนี่ยก็รีบไปเก็บซะนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะเพราะว่าวันก่อนมีคนมาขอว่าจะทำแซกีใช่ไหม
มันยาก กว่าเยอะอืม อืม
อาจารย์ก็กำหนดฤกษ์ที่ดี5ต่อให้ในวันที่23มีนาคมนะ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจอยากจะทำตำแหน่งไหนก็ add ไลน์ป๋ามาถามหรือว่าโทรมาถามก็ได้นะ 061 519 4156 061 519 4156 นะก็ยังให้คำปรึกษาอยู่ในเรื่องของการทำไซจีแต่ละที่แต่ละ
อืม
location ตรงไหนว่างตรงไหนมีก็โทรมาถามกันได้ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะแล้วก็จะรีบกลับบ้านเดี๋ยวไป สองทุ่มครึ่ง ไปสวดมนต์
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ